วันนี้ก็ ผมดีใจอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาบรรยาย ผลประกอบการที่ผ่านมาในไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับรวมทั้งคงจะเล่าให้ฟังว่า ภาพ ส่วนที่เหลือปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ หัวข้อที่ผมจะบรรยายนะครับผมขอแบ่งเป็นหลักๆสองหัวข้อด้วยกันนะครับก็คือภาพรวมก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยตัวเลขต่างๆทางด้านการเงิน นะครับในแง่ภาพรวมก่อนนะครับผมขอเริ่มจากวิชั่นของบริษัทนะครับอันนี้ก็คงเป็นเป้าหมายเดิมที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงสองหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องเรียนว่าเราพยายามตอกย้ำนะครับในการที่จะเป็นผู้นำทางด้าน การเงินนะครับ ในการเสนอผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินใหม่ๆสู่ท้องตลาดนะครับเป็นเจ้าต้นๆเสมอนะครับภายใต้ การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในโลกาภิวัตน์นะครับ เป็นที่สังเกตว่าเดี๋ยวนี้ ผลิตภัณฑ์ตราสารทางด้านการเงินต่างๆมีมากมายนะครับ แนวโน้มต่างๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าได้แผ่กระจายมาในประเทศไทยนะครับสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในอดีตก็เข้ามานะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นการซื้อขายหุ้นต่างประเทศเนี่ยซึ่งในอดีตสามปีสี่ปีที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าน้อยน้อยคนในประเทศไทยที่มีโอกาสไปลงทุนตราสารทุนแล้วก็ตราสารหนี้ในต่างประเทศ แต่หลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดให้คนไทยเนี่ยสามารถไปลงทุนในต่างประเทศได้แล้วเราได้เปิดบริการ ให้มีการซื้อขายหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้แล้วก็ตราสารอนุพันธ์ต่างๆในต่างประเทศเนี่ยมีคนไทยส่งเงินออกไป ลงทุนค่อนข้างมากทีเดียวนะครับในโดยตัวเลขที่เกิดขึ้นมาแต่จะเป็นลักษณะการลงทุนแบบ ระยะยาวขึ้นเมื่อเทียบกับหุ้นไทยนะเพราะว่าคงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็คงอาจจะเสียเปรียบซะด้วยซ้ำไป ถ้าไปเทรดระยะสั้นๆนะครับส่วนใหญ่ก็ซื้อแล้วก็ถือสักพักใหญ่เพื่อดูว่าบริษัทที่ตนเองลงทุนเนี่ยให้ผลตอบแทนดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการลงทุนในชื่อที่เราเข้าใจดีแล้วก็ฐานะการเงินแข็งแกร่ง สำหรับ สิ่งที่เราทำนะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องห้าเรื่องนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่า ก็คงจะขยาย ขยายผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงิน เพื่อสนองตอบความต้องการของลูกค้าของบริษัท อย่างทั่วถึง นะครับแล้วก็ สามารถออกแบบ สิ่งหนึ่งออกแบบให้กับลูกค้าโดยเฉพาะยิ่งลูกค้าที่มีความต้องการเฉพาะเจาะจงเนี่ย ให้สามารถลงทุนได้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าหน่วยงานที่เรียกว่า Wealth Plus ของบริษัทเนี่ย สามารถช่วยออกแบบ การลงทุนให้กับลูกค้าสนองตอบความต้องการของลูกค้าว่ามีความต้องการความเสี่ยงมากหรือน้อยขนาดไหน จะเป็นสินทรัพย์ประเภทมีสภาพคล่องมากหรือคล่องน้อยประการใดนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถออกแบบให้สำหรับลูกค้าที่มี ที่มีการเทรดมากเนี่ยเราก็จะมีระบบ ไอ ที รองรับเป็นต้นนะครับ ประเด็นที่สามที่สำคัญมากก็คือว่าจำเป็นจะต้องเสริมความรู้ให้กับนักลงทุนและพนักงานบริษัทอย่างรวดเร็ว นะครับเพราะว่าเนื่องจากมีผลิตภัณฑ์การเงินใหม่ออกมามากนะครับ Marketing เราเองก็ต้องเก่ง Account Officer ของเราก็ต้องเก่งเจ้าหน้าที่ ไอ บี ของเราก็ต้องตามทันเป็นต้นนะครับลูกค้าก็ต้อง ติดตามข่าวสารได้เท่าเทียมนะครับใครที่มีความเข้าใจไม่ถ่องแท้ในแต่ละเรื่องเนี่ยเราก็จะมีจัดอบรมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เรามีการลงทุนในบทวิจัยแล้วก็วิจัยต่างๆค่อนข้างมากทีมวิจัยของเราก็ถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่สุดทีมหนึ่งในประเทศนี้นะครับ ประเด็นที่สี่ก็คือกระจายฐานการ เครือข่ายฐานเครือข่ายของเรานะครับในการกระจาย ตราสารทางด้านการลงทุนให้กว้างที่สุดนะครับคือนอกเหนือจาก ขายตรงโดยผ่านเจ้าหน้าที่การตลาดเจ้าหน้าที่ Account Officer ของเราเองแล้วเนี่ย เราจะมีความร่วมมือกับ บริษัทอื่นๆหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมอื่นๆในการช่วยกระจาย ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรามีอยู่นะครับ ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากนะครับซึ่งเราทำมาต่อเนื่องหลายปีติดต่อกันคือไม่ต้องการพึ่งพารายได้ ทางด้านใดด้านหนึ่งจนมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเราถึงจะมี ธุรกิจหลายเรื่องนะครับเพื่อ ลดความเสี่ยงของบริษัทสร้างความสมดุล นะครับต่อรายได้ของบริษัทรวมทั้งผลประกอบการของบริษัททุกปีนะครับ จุดแข็งของเราอยู่ตรงไหนครับอันที่หนึ่ง สามารถสนองตอบในแง่ของการให้บริการทางด้านการเงินอย่างครบครันครบเครื่องนะครับ ประเด็นที่สองเรามีเจ้าหน้าที่ ที่มีประสบการณ์มีความรู้ จำนวนมากนะครับเมื่อเทียบกับหลายบริษัทนะครับและที่สำคัญที่สุดคือเรามีฐาน ที่ติดต่อกับบริษัทยักษ์ใหญ่ชั้นนำของโลกผมยกตัวอย่างเช่น ในการซื้อขายหุ้นต่างประเทศนะครับเรามีการติดต่อซื้อขายกับผ่านบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำของโลกอย่างเช่น Morgan Stanley Credit Suisse นะครับแล้วก็อีกหลายเจ้านะครับซึ่งส่งบทวิจัยมาให้เราเพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้ ได้ศึกษาวิเคราะห์และคนของเราเองได้วิเคราะห์นะครับ ในในแง่ของ ตลาดแรก ของทางด้าน ไอ บี เราก็มีการเซ็นสัญญากับ ซี แอล เอส เอ นะครับในการร่วมทำธุรกรรม cross border เอ็ม แอนด์ เอ นะครับก็คือการซื้อขายกิจการข้ามชาติ นะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้เป็นที่นิยมมากเราก็ทราบว่า เอ อี ซี จะเกิดในปี สองห้าห้าแปด ถูกไหมครับที่จะเริ่มต้นเพราะนั้นเนี่ยบริษัทไทยที่มีกำลังแข็งแรงก็พยายามจะไปซื้อกิจการในบริษัท ในประเทศข้างเคียงนะครับทำนองเดียวกันบริษัทแข็งแรงในประเทศข้างเคียงก็พยายามจะขยายการลงทุน ในประเทศไทยจำนวนมากนะครับเราก็เห็นดีลลักษณะนี้เพราะนั้นจุดแข็งของเราเราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ร่วมกับบริษัทต่างชาติรวมทั้ง หลายครั้งนะครับในตลาดแรกถ้าเราจะมีการขายหุ้นก้อนใหญ่ๆ นะครับเป็นหลักหลายพันล้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็สามารถร่วมมือกับบริษัทหลักทรัพย์ต่างประเทศดังกล่าวได้ในการกระจายหุ้นเพื่อให้ทั่วถึงนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศ ผมขอแบ่งสายธุรกิจหลักๆนะครับอันนี้ผมว่าบางท่านที่เคยเข้ามาฟังผมในคราวก่อนๆก็คง พอจำได้นะครับจริงๆแล้วเราแบ่งสายธุรกิจของเราออกเป็นห้าสายหลักๆอันที่หนึ่งก็คือ brokerage หรือนายหน้า หุ้นในประเทศต่างประเทศตราสารหนี้ในประเทศต่างประเทศและตราสารอื่นๆนะครับ Investment Banking เป็นเรื่องที่สองวานิชธนกิจนะครับทำ ไอ พี โอ ทำ พี พี ทำ เอ็ม แอนด์ เอ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการเงินทั่วๆไปนะครับประเด็น ธุรกิจสายที่สามคือเรื่องการบริหารจัดการสินทรัพย์ของลูกค้า Asset Management นะครับซึ่งอยู่ภายใต้ Wealth Plus ของบล ASP แล้วก็อยู่ใต้บลจ Asset Plus ซึ่งเป็นบริษัทลูก ที่บริษัทแม่ถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราทำธุรกรรม ไม่ได้ซ้ำกันนะครับเพราะว่าฐานลูกค้าเองก็ไม่ได้ซ้ำกัน สายที่สี่ก็คือการลงทุนนะครับบริษัทมีการนำเอาเงินของบริษัทเองจะเป็นเงินทุนที่บริษัทมีเหลืออยู่นะครับไปลงทุนในตราสารทุนทั้งในประเทศต่างประเทศ ตราสารหนี้ทั้งในประเทศต่างประเทศ ตราสารอนุพันธ์ทั้งในประเทศต่างประเทศ นะครับ แล้วก็อื่นๆที่เหมาะสมรวมทั้ง private equity ด้วยนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายก็คือพวก product หรือผลิตภัณฑ์การเงินอื่นๆนะครับซึ่งจะเป็น สายใหม่ๆที่จะเติมเข้ามานะครับเช่น derivative derivative warrants นะครับ structure notes อี ที เอฟ นะครับแล้วก็เราก็คงมีอื่นๆที่จะตามมานะครับภายในปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าอีกจำนวนมากนะครับ สำหรับผลประกอบการนะครับในไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับก็คง ไม่สู้ดีนักนะครับเมื่อเทียบกับ หลายเมื่อเทียบกับหลายบริษัทก็คงไม่ได้ต่างกันในอุตสาหกรรมเพราะทุกคนก็ทราบว่า ไตรมาสสองถือว่าเป็นไตรมาสที่ ตลาดหลักทรัพย์มีการปรับตัวลงมาทั้งโลกนะครับมีความกังวลเรื่องยุโรปหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้ SET Index ลงมานะครับลูกค้าเทรดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น ชะตากรรมของอุตสาหกรรมหลักทรัพย์ในไตรมาสสองนี่เหมือนกันหมด นะครับไม่มีใครแตกต่างกับใครนะครับ แต่ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่า ถึงแม้ภายใต้สภาวะดังกล่าวนะครับ ยอดยอดยอด ยอดของ brokerage ค่านายหน้าลดลงไปนะครับ จากไตรมาสสองเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะครับสองร้อยหกสิบสี่ล้านเทียบกับสามร้อยหกล้านนะครับ แล้วก็ การลงทุนก็ลดลงไปนะครับเพราะว่าหุ้นตกไปเยอะในไตรมาสนั้นแต่เราก็ยังอุตส่าห์มีกำไรนะครับสักสิบเอ็ดล้านแต่เทียบกับไตรมาสหนึ่งซึ่งกำไรเยอะหน่อยจากการลงทุนคือหนึ่งร้อยหกสิบหกล้าน นะครับ ทางด้าน Asset Management ก็ ขึ้นมา